กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีเด็กชายคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่วิ่งได้เร็ว เวลาวิ่งแข่งกับเพื่อน เขาก็มักจะวิ่งได้ชนะเพื่อนๆของเขาอยู่เสมอ ไปได้ ชัยโยชนะแล้ว เด็กชายมักจะมาอวดเรื่องการวิ่งกับปู่ของเขาอยู่เป็นประจำ ท่านปู่ วันนี้ข้าวิ่งแข่งกับเพื่อนชนะอีกแล้วแหละ
เก่งมากหลานเอ๋ย
อยู่มาวันหนึ่งทางการได้จัดให้มีการแข่งวิ่งระยะทางไกล เด็กชายจึงอยากจะไปลงสมัครแข่งขันดูบ้าง ท่านปู่ ข้าอยากไปสมัครวิ่งแข่งระยะทางไกลจังเลย ข้าว่าข้าจะต้องชนะอย่างแน่นอน
เออ วิ่งระยะทางไกลมันไม่เหมือนกับการวิ่งระยะทางไกลนะ เจ้าต้องมีการตระเตรียมความพร้อมเสียก่อน
เหตุใดจึงไม่เหมือนกัน ก็เป็นการวิ่งเหมือนกันนี่นา
แม้จะวิ่งเหมือนกัน แต่ระยะทางที่ยาวไกลจำเป็นต้องใช้ทักษะและความแข็งแกร่งที่ต่างกัน
เด็กชายได้ฟังคำชี้แนะจากปู่ของเขา แต่ก็ยังอยากลงแข่งขันอยู่ดี มิเป็นไรหรอกครับ ข้าขอลงแข่งเพื่อเป็นประสบการณ์ก็พอ ชนะหรือไม่ก็มิเป็นไร
เช่นนั้นก็ดีเหมือนกัน
ระยะทางไกล และแล้วก็ถึงวันแข่งขันวิ่งระยะทางไกล เด็กชายก็วิ่งได้เร็วเหมือนเช่นเคย เขาวิ่งนำหน้าคนอื่นๆไปไกล แต่เมื่อวิ่งไปได้สักพัก เขาก็เหนื่อยจนวิ่งต่อไม่ไหว จึงต้องหยุดพัก ไม่นานคนอื่นๆก็วิ่งตามมาทัน และวิ่งแซงหน้าเด็กชายไปจนหมด เด็กชายก็ยังไม่ลดละความพยายาม เขาพยายามวิ่งตามคนอื่นๆไป แต่สุดท้ายเขาก็สะดุดล้มลง เด็กชายจึงยอมแพ้ในที่สุด เด็กชายกลับมาเล่าประสบการณ์วิ่งแข่งของเขาให้ปู่ของเขาฟัง ท่านปู่ วันนี้ข้าวิ่งแข่งพ่ายแพ้เสียแล้ว มันยากอย่างที่ท่านปู่ว่าไว้เลย เด็กชายได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ปู่ของเขาฟัง
อืมมิเป็นไรหรอกหลานเอ๋ย การพ่ายแพ้ก็เป็นบทเรียน หากเจ้ามิท้อถอย ครั้งหน้าเตรียมตัวให้พร้อมกว่านี้ แล้วค่อยลงแข่งใหม่อีกก็ได้
ครับ และแล้วหนึ่งปีต่อมาทางการก็ได้จัดให้มีการแข่งขันวิ่งระยะทางไกลอีกครั้ง คราวนี้เด็กชายได้เตรียมตัวสำหรับการแข่งขันมาเป็นอย่างดี เด็กชายไม่ได้วิ่งอย่างเต็มแรงและเร็วเหมือนหนก่อน เขาต้องออมแรงไว้เพื่อยืนระยะได้จนตลอดเส้นทาง และเขาก็สามารถวิ่งนำผู้อื่นได้หลายช่วงตัว แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เขาได้สะดุดล้มลงอีกแล้ว จนคนอื่นวิ่งแซงเขาได้จนหมด ปู่ของเด็กชายเห็นเด็กชายหกล้มจากไกลๆ จึงขี่ม้าเข้าไปหาด้วยความเป็นห่วง
เป็นอย่างไรบ้าง บาดเจ็บมากไหม
ก็มิเป็นอะไรมากหรอกครับท่านปู่
แล้วเหตุใดเจ้าจึงไม่รีบลุกขึ้นวิ่งต่อล่ะ
จะลุกไปทำไม คนอื่นวิ่งนำไปไกลแล้ว อย่างไรข้าคงวิ่งตามเขาไม่ทันอย่างแน่นอน ปู่ของเด็กชายได้ยินก็ได้เอ่ยว่า
ล้มแล้วลุกยังมีโอกาสชนะ แต่หากล้มแล้วมิลุกย่อมแพ้อย่างแน่นอน เจ้าคิดว่าอย่างไหนดีกว่ากัน
เด็กชายได้ฟังดังนั้น เขาก็มีกำลังใจจึงรีบลุกขึ้นวิ่งต่อไป และแล้ววันนั้นเด็กชายก็สามารถวิ่งต่อจนได้รับชัยชนะได้ เด็กชายกลับมาถึงบ้านได้พบกับปู่ของเขา ปู่ของเขาจึงถามว่า
เป็นอย่างไรบ้างผลการแข่งขันวันนี้
ข้าได้รับชัยชนะอันดับที่สาม แม้จะไม่ใช่อันดับหนึ่ง แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ปู่ของเด็กชายได้ฟังดังนั้น จึงถามต่อด้วยความสงสัยว่า
แล้วเจ้าวิ่งตามคนอื่นที่วิ่งนำไปไกลแล้วได้อย่างไรล่ะ
เด็กชายก็ได้ตอบว่า เมื่อข้าวิ่งไปก็เห็นว่าคนอื่นเขาก็หกล้มเหมือนกันกับข้า บางคนล้มแล้วไม่ยอมลุก บางคนล้มแล้วก็รีบลุกขึ้นมาวิ่งต่อ บางคนก็เหนื่อยแล้วหยุดพักแล้วก็วิ่งต่อ บางคนก็ท้อแล้วยอมแพ้ ข้าจึงวิ่งตามทันพวกเขาเหล่านั้นได้
อืม เช่นนั้นข้าว่าครั้งนี้เจ้าคงได้เรียนรู้บทเรียนหลายอย่างเลย
หลายปีต่อมาเด็กชายก็ได้เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่ม เขาได้จากบ้านไปหาทำการค้าในเมืองใหญ่ เพื่อหวังว่าจะรุ่งเรืองกว่าที่บ้านนอก แต่เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่หวัง จึงได้กลับมาที่บ้านเกิดอีกครั้งด้วยความท้อแท้ใจ ปู่ของชายหนุ่มเห็นหลานชายท่าทางหมดอาลัยตายอยาก จึงได้เข้ามาเอ่ยถามด้วยความห่วงใยว่า
กิจการในเมืองไปได้ไม่สวยอย่างนั้นหรือ
ใช่ครับ ทำการค้าไม่ได้ง่ายเลย การแข่งขันสูง ปลาใหญ่ก็กินปลาเล็ก
แล้วเจ้าจะเอาอย่างไรต่อ
ข้ายังไม่รู้เลย ข้าไม่มีกำลังใจจะสู้ต่อแล้ว
มิคิดจะสู้ต่อแล้วอย่างนั้นหรือ
จะสู้ต่อยังไง ทุนรอนของเรามีน้อย ทำอย่างไรก็คงสู้เขาไม่ได้
เมื่อปู่ของชายหนุ่มได้ฟังจึงได้เอ่ยให้กำลังใจชายหนุ่มว่า
หลานเอ๋ย เจ้ายังจำการวิ่งระยะทางไกล สมัยที่ยังเป็นเด็กได้หรือไม่
จำได้สิครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรอย่างนั้นหรือ
ครั้งนั้นแม้เจ้าจะหกล้ม แต่ถ้าเราลุกขึ้นสู้ใหม่ เราก็ยังมีโอกาสชนะได้ไม่ใช่หรือ
มันก็จริง แต่หนนี้ไม่ใช่การวิ่งแข่ง มันไม่เหมือนกัน ทำการค้า คนมีทุนสูงย่อมได้เปรียบ เราทุนต่ำจะสู้คนที่มีทุนสูงกว่าได้อย่างไร
ก็เหมือนกับการวิ่งนั่นแหละ
เหมือนกันอย่างไรอย่างนั้นหรือ
การวิ่งระยะทางไกลชัยชนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครวิ่งได้เร็วจะชนะเสมอไป หากรู้จักบริหารเรี่ยวแรงให้เป็น ก็มีโอกาสชนะได้มิใช่หรือ
ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา เมื่อชายหนุ่มได้ฟังในสิ่งที่ปู่ของเขากล่าว เขาก็คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันวิ่งระยะทางไกล และเขาเริ่มเข้าใจในสิ่งที่ปู่ของเขาสื่อความหมาย
ข้าเข้าใจแล้ว การวิ่งระยะทางไกลนั้น แม้จะวิ่งเร็วกว่า ก็ใช่ว่าจะชนะได้เสมอไป เพราะยังมีอุปสรรคและปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย เช่นนั้น แม้ทุนรอนของเราจะน้อยกว่า แต่หากบริหารให้เป็น ก็ย่อมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
อืม
และแล้วชายหนุ่มก็กลับมามีกำลังใจที่จะสู้ใหม่อีกครั้ง เขากลับมาทำกิจการที่บ้านเกิดเพื่อเก็บเงินทุน เตรียมการไว้ออกเผชิญยุทธภพครั้งใหม่ต่อไป ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ ความสำเร็จนั้นไม่ใช่เป็นของผู้ที่มีความพร้อมสรรพหรือเก่งที่สุดเสมอไป และไม่ใช่เป็นของผู้ที่ไม่เคยล้มเหลวเลย แต่เป็นของผู้ที่มีความมุ่งมั่น สม่ำเสมอ และไม่ลดละความพยายาม เมื่อล้มเหลวแล้วก็ไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นสู้ใหม่จนกว่าจะถึงเป้าหมาย อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์ อยู่มาวันหนึ่ง
ท่านปู่ ข้าเก็บเงินทุนได้มากพอแล้ว ข้าจะกลับไปลองสู้ในเมืองใหญ่อีกครั้ง
แล้วเจ้าไม่กลัวจะล้มเหลวกลับมาอีกหรือ
ข้าไม่กลัวหรอกครับ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นสู้ใหม่ได้ อย่างมากก็กลับมาตั้งหลักและออกไปสู้ใหม่ มิชนะก็มิเลิก
อืม เช่นนั้นก็ดีแล้ว
ปัญญายุทธ์ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง